สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิว หมายืดหมูยืดนะคะวันนี้จะมา
ไหนดูก่อนค่ะ
นี่ค่ะมีสองตัวนะคะได้กันเลยค่ะเอากล้องขึ้นเลยค่ะ
อันนี้ นะคะนี่หมูยืดนะคะ ตัวกลมๆนะคะนิ่มๆ ส่วนนี้ก็
อันนี้มันอันนี้จะหนากว่าอันนี้มันจะนิ่มๆเหมือนแบบมันสามารถเด้งๆเลยดู
อันนี้ก็หมายืดนะคะ ค่ะดูค่ะรีวิวทีละตัวค่ะ เชิญค่ะ
อันนี้มันสามารถยืดได้แล้วนะคะนี่นะคะ
ค่ะ
ถ้าตบมันก็จะตบอย่างนี้เลยนะ นี่ล้างโด่งอย่างนี้เลยนะคะแต่อากาศเป็นอย่างนี้ก็เลยนะคะ นี่นะคะอากาศจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะตัวถ้าถ้าอยากให้มันสั้นแล้วก็กดตรงตัวแล้วก็ค่อยทำใหม่อย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะได้แล้วนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหมูยืดกันเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูหมูยืดกันเลย
มีกันหรือยังเอ่ย
นี่นะคะเห็นนะ ขออนุญาตชัดเจนนะคะนี่นะคะอันนี้ส่วนหมายืดนะคะนี่คือหมูยืดจะยืดยาวหน่อยนะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ ลักษณะหมูยืดแล้วก็แบนได้ค่ะ นี่นะ ถ้าอยากกลับก็เหมือนเดิมเลย
นะคะ
อันนี้มันทำได้หลายอย่างนะคะ
ลองทำกลับนะคะ ลองทำกลับให้เข้าที่ค่ะ
นี่นะคะ
ลองนะคะ
ต้องบีบหน่อยนะคะอือ ขออนุญาตนิดนึงนะคะเดี๋ยวลอง จุ๊บจุ๊บ มันจะได้อยู่แล้วนะ อันนี้ผู้ส่วนรูปเรานะคะนี่ค่ะหันมาดูหน่อย ลูกน้องค่ะลูกน้อง นี่ค่ะได้แล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องโดนัท พาเพลินด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะค่ะ